สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องของน้องขวัญพาบ้านนะคะ วันนี้เราพบกันใน EP ที่ 103 นะคะ คุณลูกค้า ในเช้าวันศุกร์ที่ 31 พฤษภาคมนะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ สิ้นเดือนนะคะ สำหรับสิ้นเดือนอย่างนี้นะคะ ท่านใดนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของน้องขวัญนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของน้องขวัญด้วยนะคะ ช่องของเรานะคะเป็นพระบ้านๆราคาหลักร้อยนะคะ เน้นย้ำว่าพระบ้านๆราคาหลักร้อย วันนี้น้องก็เลิกจากงานประจำนะคะ มาหารายได้เสริม โดยการแบ่ง มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะคะ เพื่อหารายได้เสริมให้กับครอบครัวนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ เข้ามาอุดหนุนเข้ามาเอ็นดูร้าน ของน้องขวัญด้วยนะคะ ซึ่ง พระบ้านๆนะคะ บางเหรียญนะคะ น้องทราบที่มาบางเหรียญน้องไม่ทราบที่มานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ฝากลูกค้าที่เข้ามาชมนะคะ เลือกเอาให้ชอบ เลือกเอาให้ใช่ ถ้าพี่ถูกใจเหรียญไหนนะคะ พี่สามารถปิดได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อก็ตามเบอร์โทรที่น้องแปะไว้เลยนะคะ ก็คือ 0866795644 นะคะ หรือพี่จะทัก ID Line ก็ 0866795644 เช่นกันค่ะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ทักเข้ามาแล้วน้องไม่ได้รับ น้องไม่ได้ตอบ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากน้องทำงานประจำด้วยนะคะ บางช่วงบางเวลา น้องอาจจะไม่ได้ตอบนะคะ แต่ถ้าว่าพี่ทัก ID Line เข้ามานะคะ เดี๋ยวยังไงน้องติดต่อกลับนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดถูกใจให้กับช่องของน้องด้วยนะคะ ทางร้านของเรานะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง ลูกค้าใหม่นะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะไม่ได้รับของนะคะ ลูกค้าใหม่ชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ที่หน้าบ้าน รับของไปเลยนะคะ น้องขอบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ แต่หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สะดวกโอนนะคะ รายการโอนน้องส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ คุณลูกค้า วันนี้นะคะ น้องก็มีพระมาจำนวนไม่มากนะคะ น้องก็อาจจะอธิบายพี่ๆไปเรื่อยๆนะคะ ในระหว่างที่น้องแนะนำนะคะ พี่ๆสามารถปิดโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าพี่ถูกใจนะคะ แต่ถ้าหากพี่ชมแล้วพี่ยังลังเลใจ พี่ทัก ID Line หาน้องนะคะ เพื่อที่จะขอภาพเพิ่มเติมนะคะ พี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทัก ID Line เข้ามานะคะ เดี๋ยวน้องส่งภาพเพิ่มเติมให้นะคะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ น้องก็จะอธิบาย รายการแรกเลยนะคะ ที่น้องมาแนะนำในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะรายการแรกนะคะ รายการแรกน้อง มีมีดหมอนะคะ มีดหมอชาตรีนะคะ รายการแรก นี่นะคะ มีดหมอชาตรีวัดท่าซุงนะคะ นี่นะคะ มีดหมอชาตรีวัดท่าซุง เป็นมีดหมอเล็กๆนะคะ เดี๋ยวน้องวัด ขนาดให้นะคะ เป็นมีดหมอเล็กๆนะคะ มีความยาว อยู่ที่5 เซน 5 เซนครึ่งนะคะ ลูกค้า มีดหมอชาตรีนะคะ มีความยาว5 เซนครึ่งนะคะ มีดหมอรายการนี้ออกวัดท่าซุงนะคะ ชัดเจนนะคะ ออกวัดท่าซุง รายการแรกน้องเปิดประเดิมให้ไปเลยนะคะ 400 400 นะคะ นี่นะคะ เป็นมีดเล็กๆแบบนี้ 400 รายการที่2นะคะ รายการที่2เป็นจิ้งจกนะคะ จิ้งจกหลวงพ่อหน่ายนะคะ ใส่กรอบให้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เป็นจิ้งจกนะคะ รายการนี้ จิ้งจกรายการนี้ 300 300 นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็น หลวงปู่เผือกนะคะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ ลูกค้า ด้านหลังนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกพระราชทานเพลิงศพนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เผือกนะคะ นี่นะคะ รายละเอียดแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ หลวงปู่เผือกนี้ 400 400 นะคะ ลูกค้า เหรียญถัดมานะคะ เป็นเหรียญครูบาส้มนะคะ ครูบาส้มนะคะ เป็นเกจิอาจารย์ทางเหนือนะคะ วัดศาลา ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ เป็นเหรียญครูบาส้มนะคะ ครูบาสม ขออภัยนะคะ ขออภัยจริงๆค่ะ อ่านออกเสียงผิดนะคะ เป็นเหรียญครูบานะคะ ครูบาสมนะคะ รายการนี้ 300 300นะคะ ถัดมานะคะ รายการถัดมาเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญเปิดโลกนะคะ ออกวัดสแกนะคะ รายการนี้ นี่นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการนี้400นะคะ ลูกค้ารายการนี้400รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อ วัดดอนตันนะคะ หลวงพ่อดอนตันนะคะ เป็นเกจิอาจารย์ทางจังหวัดน่านนะคะ นี่นะคะ รายละเอียดด้านหลังค่ะ หลวงพ่อดอนตันนะคะ ออกท่าวังผา รายละเอียดแบบนี้เลยค่ะ เป็นเหรียญเล็กๆนะคะ เป็นเหรียญเล็กๆ รายการนี้400 400นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็น หลวงพ่อโตนะคะ วัดศรีสะช้างนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ นี่นะคะ รายละเอียดแบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดแบบนี้ รายการนี้300 300นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็น พระครูสุวรรณวิสุทธ์นะคะ หรือหลวงพ่อเจริญนะคะ หลวงพ่อเจริญนะคะ รายการนี้ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นรูปอักขระลายยันต์แบบนี้นะคะ ขอบข้างค่ะ หลวงพ่อเจริญนะคะ เป็นเหรียญครบ5รอบ นี่นะคะข้างหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ ลายเส้นชัดๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้500 500นะคะ รายการถัดมานะคะเป็น เต่าหลวงปู่หลิวนะคะ เต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ นี่นะคะ เป็นรายละเอียดแบบนี้นะคะ เต่าหลวงปู่หลิวนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ รายการนี้ผิวสวยๆเดิมๆนะคะ เต่าหลวงปู่หลิวนี้500 500นะคะ ถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เลี่ยมใส่กรอบพลาสติกให้นะคะ เก็บห่วงเดิมไว้ให้ด้วยนะคะ รายการนี้ สวยๆเลยนะคะ รายการนี้สวยๆเลยนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์นะคะ รายการนี้500 500นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะ สมเด็จแหวกม่านนะคะ เป็นสมเด็จเก่าๆนะคะ เป็นเนื้อเก่าๆเลี่ยมใส่กรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า น้องได้มาสภาพนี้นะคะ น้องได้มาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สมเด็จนี้400นะคะ400สวยๆแบบนี้น้องให้ไปเลยนะคะ400รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ พี่ดูนะคะ ดูลักษณะการใส่กรอบนะคะ ใส่กรอบได้สวยมากเลยนะคะ เลี่ยมกรอบได้สวยมากเลยนะคะ รายการนี้ถ้าพี่ๆได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ การเลี่ยมกรอบก็น่าจะประมาณ100ถึง150นะคะ เลี่ยมสวยๆแบบนี้ นี่นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นลายยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยๆแบบนี้พี่ปิดได้ปิดนะคะ เหรียญเจ้าสัวนี้แบ่งปันไปนะคะ น้องให้500สวยๆแบบนี้500นะพี่นะ รายการถัดมานะคะ เป็น รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ นี่นะคะ รายละเอียดแบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดแบบนี้เลยนะคะ มีคราบไข่เกาะแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆ หลวงพ่อพรหมนะคะ วัดช่องแค นี่นะคะ รายละเอียดชัดเจนนะคะ วัดช่องแคนะคะ เป็นเหรียญเป็นรูปหล่อเก่าๆนะคะ นี่นะคะ รายการนี้นะคะ 400 น้องให้ 400 นะคะ ถ้าภาพไม่ชัดเจนพี่อยากได้ภาพเพิ่มเติมพี่ทัก ID Line หาน้องนะคะ รายการนี้เป็นพระลีลานะคะ พระลีลานะคะ เลี่ยมกรอบสวยๆนะคะ จับกรอบให้สวยๆเลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ จะไม่เห็นด้านหลัง พระลีลานะคะ นี่พระลีลา ใส่กรอบให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องได้มาลักษณะนี้นะคะ ด้านหน้า เดี๋ยวน้องขอดูนิดนึงนะ นี่นะคะ ข้างหน้านี้เป็นกรอบ เขาเรียกอะไร เป็นพลาสติกแข็ง ไม่ใช่กระจกนะคะ กรอบข้างหน้า พระลีลานี้500 500นะคะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ 500 รายการถัดมานะคะ รายการถัดมาเป็น รูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโพสิตารามนะคะ ขออภัยดีค่ะ แม่ค้าก็เหมือนจะง่วงนอนนะคะ ออกกะดึกมาขออภัยอย่างยิ่งเลยค่ะ แต่ว่าแม่ค้าอยากหารายได้เพิ่มนะคะ วันนี้ ถ้าพูดผิดอะไรไปก็ขออภัยไว้นะตรงนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า ยังไงก็แล้วแต่นะคะ อย่าเพิ่งเบื่อแม่ค้าร้าน น้องขวัญนะคะ รายการนี้นะคะหลวงพ่อกวยนะคะวัดโพธิตารามเป็นรูปหล่อนะคะ นี่เป็นรูปหล่อ นี่นะคะ รายละเอียดตามนี้เลยค่ะรายละเอียดตามที่เห็นเลยนะคะเป็นรูปหล่อ รายการนี้500 500นะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะใส่กรอบให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นกรอบพลาสติกเลเซอร์แบบนี้นะคะ เป็นเหรียญสวยๆนะคะออกวัดแม่น้ำคูนะคะปลวกแดงจังหวัดระยอง หลวงปู่ทิมนะคะ นี่ ออกวัดแม่น้ำคูนะคะเหรียญนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะคะใส่กรอบได้คลาสสิกมากเลยนะคะใส่กรอบเลเซอร์สวยๆรายการนี้500 500นะคะ รายการถัดมานะคะเป็นสมเด็จ น้องไม่ทราบที่นะคะแต่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสมเด็จเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดตามที่เห็นเลยค่ะ นี่นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะเป็นเนื้อแบบนี้เลย ด้านหลังฝังตะกรุดแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ สมเด็จนี้400 400นะคะ รายการถัดมานะคะเป็น พระร่วงกวาดลานนะคะ พระร่วงกวาดลานนะคะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นพระทางเหนือนะคะเป็นพระทางล้านนาทางสุโขทัยอะไรประมาณนี้นะคะน้องได้มา นี่นะคะเป็นพระร่วงกวาดลาน รายการนี้น้องเพิ่งเคยเจอนะคะน้องเพิ่งได้มานะรายการแบบนี้ สวยๆนะคะลูกค้า ความสูง7 เซนครึ่งนะคะประมาณ7 เซนครึ่งนะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้ารายการนี้นะ สวยๆนะคะเป็นเหรียญพระร่วงนะคะนี่ ผิวหิ่งๆแบบนี้เลยค่ะสวยๆนะคะ รายการนี้สวยๆเลยบอกเลยนะคะรายการนี้สวยมาก นี่นะคะด้านหลัง เป็นเนื้อโลหะนะคะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ น้องขอ500พระร่วงกวาดลานนะคะ สวยๆแบบนี้500 500น้องให้เลยค่ะ รายการถัดมาเป็นพระร่วงรางปืน พระร่วงรางปืนนะคะ แต่รายการนี้ใส่กรอบได้คลาสสิกมาก นี่นะคะ ใส่กรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ดูลักษณะการใส่กรอบสวยมากเลยนะคะ ท่านใดชอบนะคะ ชอบปิดได้เลยนะคะ พระร่วงรางปืนนะคะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้ปิดได้เลยนะคะ พระร่วงรางปืนนี้มีความยาว 7 เซน 7 เซนครึ่งเหมือนกันนะคะ 7 เซนครึ่ง แต่ว่ารายการนี้น้องขอ600 600นะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้แบบนี้สวยๆแบบนี้พร้อมใช้งานเลย 600นะคะ นี่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องก็มีพระบ้านๆมาแนะนำทั้งหมด 19 รายการนะคะ ไม่ทราบว่าลูกค้าถูกใจโดนใจเหรียญไหนบ้างหรือเปล่าคะ หากพี่ๆถูกใจนะคะ พี่สายตรงสามารถโทรปิดได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากพี่ยังลังเลใจนะคะ พี่ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ๆเลือกเอาให้ชอบ เลือกเอาให้ใช่ ถ้าพี่ถูกใจแล้วพี่ถึงปิดนะคะ แต่หาก EP นี้พี่ยังไม่ถูกใจพี่รอชม EP ถัดไปนะคะ น้องอาจจะมีพระบ้านๆมาแนะนำให้พี่ได้รับชมรับฟังแบบนี้นะคะ ถ้าพี่กดติดตามช่องของน้องขวัญพี่ก็จะไม่พลาดในทุกๆ EP เลยนะคะ ที่น้องมีคลิปพระบ้านๆมาลงให้รับชมรับฟังนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ สิ่งที่น้องขวัญจะฝากก็คือ ฝากคุณพี่นะคะ เข้ามาอุดหนุนร้านน้องขวัญพระบ้านด้วยนะคะ น้องหารายได้เพิ่มเนาะเพื่อ มา เป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวนะคะ ฝากพี่ๆเอ็นดูร้านแม่ค้าตัวเล็กๆคนนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ